ถอยดีกว่า ไม่เอา
สวัสดีครับน้องๆนักล่าฝันครับ โอ้น้อยใจไม่มีใครทักทายพี่ดีเจเลย สวัสดีครับน้องนักล่าฝันครับ กุญแจซอนสวัสดีครับ น้องแม็กซ์สวัสดีครับ กุญแจซอนสวัสดีสวัสดีนะครับกุญแจซอนตอนนี้พร้อมแล้ว แต่ว่าคนอื่นไม่เห็นมีใครพร้อมทักทายพี่ดีเจเลย แอบน้อยใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ถามถึงกันเลยไม่คิดถึงกันไม่บ่นคิดถึงกันเลย นุกนิกสวัสดีครับ พี่ดีเจหายไปหลายวันไม่มีใครบ่นคิดถึงเลยเหรอครับ น้องทีสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนวันนี้พี่ดีเจไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่พี่ๆนักล่าฝันหนูน้องสตอรี่จำได้ไหมคะ
เธอกลับมาแล้วครับตอนนี้เธอยืนอยู่บนโต๊ะหนูลงมาข้างล่างครับใจเย็นๆครับได้คุยกับน้องนักล่าฝันแน่นอนครับ ลูกนี้ครับนิ่งอยู่บนเตียงนานแล้วลุกมาได้เลยครับ เดี๋ยวน้องๆไปเจอกันที่ library ข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันที่ข้างล่าง library ข้างล่างรีบลุกกันเลยครับ ซิมซาค่ะ
พี่ซานีคะพี่ซานีเป็นอะไรตื่นสิคะพี่ซานี
ซิมซา เราจะไปสวีวีวีกันข้างล่างแต่ว่าเธอยังไม่ตื่นอีกหรือ โอเคมีแขกรับเชิญมาขนาดนี้เราจะไปอัสมา กันข้างล่างนะจ๊ะ อ่าตอนนี้กุญแจซอนจะไปรอเพื่อนๆข้างล่างแล้วที่ไลบรารีนะครับ หนุ่มๆคงต้อง เร่งรีบกันนิดนึงนะครับ ในระหว่างรอเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องสตอรี่กันนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเห็นอะไรที่บ้าน เอ เอฟ หลังนี้ครับ
เอ่อหนูก็อยากเห็นพี่ๆเขาเดินแบบแล้วก็ปะทะกันที่ตรง Library Room อะค่ะ
โอ้ เป็นคำขอที่ เราน่าจะจัดให้น้องสตอรี่นะครับเพราะว่าเธอติดตามรายการของเรามาตลอดน่าจะเป็นคนคนเดียวที่ติดตามนะครับ น้องแม็กจำน้องสตอรี่ได้ไหมครับ น้องแม็กจำไม่ได้นะครับสะบัดบ๊อบใส่น้องสตอรี่บอกไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ ตรงนั้นแหละครับน้องแม็กหยุดตรงนั้นเลยครับ ทุกคนรวมตัวกันที่จุดที่น้องแม็กยืนอยู่นะครับ นิวตี้สวัสดีครับนิวตี้ พี่ชอบทรงผมนี้ดูเก๋มิลานมาก มาละห้าคนนะครับ
มีเห็นด้วย
ซิมซาซิมซาไม่มาอัสมาอาฮาร์อยู่ที่ไหน รีบลงมาด่วนเลย พี่ทีรีบเร่งมาเลย เอาละพี่ทีมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหตอนนี้นะฮะเหลือป้าอสุรกีอิสปายาซานีคนเดียวเลย
ไม่ตื่นเลย
ทุกคนรออยู่คนคนเดียวเลย ทุกคนขอ warm นิดนึง warm นิดนึงนะครับ กางขาออก นิดหน่อยนะครับแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลยครับไม่ต้องไปไหนครับ ซิมซามาละ โอเค thank you มาก โอ้โหมาถึงมาถึงก็ soft เลยโอเคขออืม พี่ พี่เอาเอาเพลงลงนิดนึงครับอย่างไม่น้องสตอรี่ครับวันนี้พี่ เอ เอฟ มาขนาดนี้เนี่ยอยากให้ทำอะไรนะครับ
ก็ไหนๆก็เป็น week ที่เป็น battle อย่างนี้แล้วอะค่ะ ก็อยากให้พี่ๆแบ่งเป็นสองทีม แล้วก็เดินแบบแข่งกันนิดนึงอะค่ะ พี่ดีเจ ได้ไหมคะ
ได้เลยนะครับน้องสตอรี่เอาเป็นว่าเซตคนแรกให้ไปอยู่อีกฝั่งที่เปียโนอยู่นะครับเซตแรกเป็นใครบ้างน้อง
ขอขอให้พี่แม็กซ์นะคะ พี่กุญแจซอน พี่แอน แล้วก็พี่นุกนิกค่ะ
ฮะ
โอเคไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ไม่แม่ตื่น
หลายคนตื่นแล้วน้องแอนนี่ตื่นแล้วนะครับไม่เห็นตาเลยนะครับ นุกนิกนุกนิกรู้ตัวหรือเปล่าว่าต้องไปอยู่อีกฝั่งนึง
พี่นุ้งนิ้งตื่นหน่อยนะคะ
โอเคนะครับ ทีนี้เราได้คู่ของเราแล้ว คู่แรกที่จะประชันกันประทะกันโดยแฟชั่นโชว์แล้วไปเจอ ไปเจอกันตรงกลางนะครับ เจอกันตรงกลางเนี่ย แล้วจะต้องมีท่าที่ท่าเป็นยังไงครับ
เอ่อระหว่างที่พี่เดินสวนกันนะคะ พี่จะต้องเอานิ้วชี้แตะกันใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ต้องจ้องหน้ากัน เอาแบบให้แบบตายกันไปเลยข้างหนึ่งอะค่ะ ใช่แล้วค่ะ นิ้วพี่ที่ทำนิ้วที่ทำถูกแล้วค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ
ใช่แล้ว แต่ละคู่ไปถึงตรงกลางใช้นิ้วชี้แตะกัน มองหน้ากันแล้วเหวี่ยงใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยิน
ใช้นิ้วชี้แตะกันตรงกลางที่ library นะครับ เดินแฟชั่นไปแล้วก็หมุนรอบ หมุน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 กันไปเป็นคู่จ้องหน้ากันด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากคู่แรกนะครับ ที่จะปะทะกันก็คือ
พี่แม็กซ์แล้วก็พี่ทีค่ะ
พี่แม็กกับพี่ทีเตรียมตัวนะครับ คู่แรก one two three action เชิญได้เลยครับ
ขอให้แบบ แรงขึ้นอีกค่ะพี่หนูอยากเห็นแรงๆกว่านี้ค่ะ
โอ้โห พี่ทีครับ นั่น อันนี้การปะทะกันนี้แรงแรงแล้วใช่ไหมครับ
พี่แม็กซ์หนูขอแรงกว่านี้ค่ะ เอาชนะพี่ทีไปเลยอ่ะ
แล้วท่านี้พี่คุ้นคุ้นมากเลย ขอบคุณครับ คู่ที่สองครับ น้องสตอรี่
คุณแจซอนนะคะ แล้วก็นิวตี้ค่ะ
แฟชั่นอย่าลืมว่าจะต้องเดินตรงตามจังหวะด้วยนะครับ หน้าต้องหน้าต้องเป็นแฟชั่นโชว์ทุกอย่างนะครับ
หนูอยากเห็นพี่กุญแจซอนแบบเซ็กซี่สุดๆหน่อยนะคะ
เพราะฉะนั้น
เซ็กซี่อะคะ
ประชันเซ็กซี่สุดๆ กลาง library ด่วนเชิญ
ทิ้งก้นหน่อยค่ะ คุณแจซอนทิ้งก้นนิดนึงค่ะ
ดีมากพี่ชอบนิวตี้กับทรงผมมิลานของเธอ แรงอีก พี่ขอสะโพกสะโพกอันรุนแรงสิมาก
คุณแจซอนต้องเพิ่มค่ะเพิ่ม
นิวตี้พี่ขอ X กว่านี้ โอเคครับ คู่ต่อไปคือ
พี่แอนแล้วก็พี่ซิมซ่าค่ะ
ซิมซ่านะครับซิมซ่า
พี่แอนขออีกค่ะ พี่แอนแรงขึ้นอีกค่ะ แรงอีกค่ะ แรงค่ะ
ซิมซาพี่ขออย่าให้เสียหน้าพี่ เตรียมตัวเดินประทัดตรงกลางเชิญ
พี่แอนสู้เขาหน่อยสิคะ
โอ้แรงแรงมากเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ซิมซาใหญ่ยอม เลิศ เปลี่ยนท่ากะเท่ากะเท่า
พี่แอนเลยค่ะ
เห็นแล้วสวีพีวีอิสมาร์มากมาก โอเคพอแล้วหยุดหยุดหยุดพอแยกแยก เบื่อมาก คู่ต่อไปได้แก่
นุกติ๊กแล้วก็พี่ทีค่ะ
นกนิกและพี่ชี
เอาให้แบบตายกันมีค่าเลยนะคะนุกนิก
เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะเตรียมตัวละ เอาควันเดือนปีเชิญ
เอาแบบไหนอ่ะ
แบบไหนก็ได้ค่ะ เอาให้พี่ทีตายไป
พี่หาไม่เจอ
ไม่ใช่ตายแบบนั้นค่ะพี่ขอแบบตายแบบสวยงาม นุกนิกคะ ขออีกทีพี่เบื่อว่า ขอให้แบบว่าใช้ท่าทางการประทะนะคะไม่ใช่บีบคอแล้วตายแบบนั้น อารมณ์เสียอีกที one two three ไปนุกนิกเชิญ
อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่บนแคทวอล์กที่มิลานค่ะ